วิเคราะห์เจาะลึก รอยร้าวฮุนเตีย จากปมร้อนแบนสินค้าไทย บทนำ ควันหลงจากปั๊มน้ำมัน สู่รอยร้าวแห่งอำนาจ การเปลี่ยนแปลงป้ายสถานีบริการน้ำมันปตท หรือ PTT ยักษ์ใหญ่ด้านพลังงานของไทยในกัมพูชา สู่แบรนด์ท้องถิ่นในชื่อ Peace เมื่อไม่นานมานี้ อาจดูเหมือนเป็นเพียงการปรับตัวทางธุรกิจธรรมดาในสายตาคนนอก แต่สำหรับผู้ที่ติดตามการเมืองภายในของกัมพูชาอย่างใกล้ชิด นี่คือสัญญาณเตือนภัยที่ดังและชัดเจน เป็นเพียงยอดของภูเขาน้ำแข็ง ที่ซ่อนเร้นความขัดแย้งเชิงโครงสร้าง และผลประโยชน์ที่กำลังสั่นคลอนพันธมิตรที่แข็งแกร่งที่สุดของประเทศ ระหว่างสองตระกูลผู้ทรงอำนาจ หุ่น และเตีย เปลวไฟที่เริ่มต้นจากกระแสชาตินิยมคลั่งชาติกำลังลุกลามเข้าสู่ใจกลางโครงสร้างอำนาจ และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจครั้งสำคัญ ในยุคเปลี่ยนผ่านผู้นำของกัมพูชา รากฐานแห่งอำนาจ พันธมิตรสองเสาหลัก หุ่น และเตีย เพื่อที่จะเข้าใจความลึกซึ้งแห่งวิกฤตการณ์ครั้งนี้ เราจำเป็นต้องย้อนกลับไปทำความเข้าใจสถาปัตยกรรมทางการเมืองของกัมพูชา ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา ภายใต้การนำของพรรคประชาชนกัมพูชา อำนาจถูกค้ำจุนโดยสองเสาหลักที่แบ่งหน้าที่กันอย่างลงตัว เสาหลักแรกคือ สมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโช ฮุนเซน ผู้กุมอำนาจทางการเมือง การบริหาร และเครือข่ายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างเบ็ดเสร็จ เปรียบเสมือน CEO ของประเทศ ในขณะที่เสาหลักที่สองคือ สมเด็จปิชัยเสนา เตีย บัน ผู้ครองตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมายาวนาน เปรียบเสมือนผู้บัญชาการทหารสูงสุด ที่กุมอำนาจเหนือเหล่าทัพ และความมั่นคงของชาติอย่างแท้จริง พันธมิตรของทั้งสองตระกูลนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการเมือง แต่ยังถักทอเข้ากับเครือข่ายธุรกิจขนาดใหญ่ ตระกูลเตียมีอิทธิพลอย่างสูงในพื้นที่ชายแดน การค้า และสัมปทานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง ในขณะที่ตระกูลหุ่นแผ่ขยายอิทธิพลผ่านระบบออกยา ซึ่งเป็นกลุ่มทุนใหญ่ที่ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์จากการบริจาคเงินมหาศาลให้กับรัฐบาล กลุ่มออกยาเหล่านี้ได้กลายเป็นนกลไกทางเศรษฐกิจที่เกื้อหนุนอำนาจทางการเมืองของฝ่ายหุ่นอย่างเหนียวแน่น ความสมดุลนี้เองที่ทำให้ระบอบการปกครองของ CPP มีเสถียรภาพ และยืนยาวมาได้จนถึงปัจจุบัน จุดเริ่มต้นของเปลวไฟ วิกฤตการณ์ผลิตตามสั่ง กระแสการรณรงค์แบนสินค้าไทยปะทุขึ้นอย่างรวดเร็วและดูเหมือนถูกจัดตั้งขึ้นอย่างเป็นระบบผ่านโซเชียลมีเดีย โดยอ้างอิงเหตุผลทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมเพื่อปลุกเร้าความรู้สึกชาตินิยม นักวิเคราะห์หลายฝ่ายมองว่า นี่คือวิกฤตการณ์ที่ผลิตตามสั่ง โดยมีเป้าประสงค์แอบแฝงทางการเมือง กลุ่มที่ได้ประโยชน์โดยตรงในระยะสั้นคือ กลุ่มทุนออกยา ที่ทำธุรกิจแข่งขันกับสินค้าอุปโภคบริโภค วัสดุก่อสร้าง และสินค้าอื่น ๆ จากไทย การกีดกันสินค้าไทย เปิดโอกาสให้สินค้าของตนเองมีพื้นที่ในตลาดมากขึ้น แต่ในภาพใหญ่ผู้ที่ได้ประโยชน์สูงสุดคือฝ่ายการเมืองของตระกูลฮุน ซึ่งสามารถใช้กระแสชาตินิยมนี้เป็นเครื่องมือในการสร้างคะแนนนิยม เบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาปากท้องภายในประเทศ และที่สำคัญที่สุด คือการส่งสัญญาณและทดสอบอำนาจไปยังกลุ่มต่างๆ รวมทั้งพันธมิตรอย่างตระกูลเตีย ชนวนระเบิด การสังเวียน PTT บนแท่นบูชาการเมือง เป้าหมายที่ถูกเลือกเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านครั้งนี้ คือปตท ซึ่งไม่ใช่แค่แบรนด์น้ำมัน แต่เป็นตัวแทนของอิทธิพลทางเศรษฐกิจของไทยที่ฝังรากลึกในกัมพูชา การที่ธุรกิจนี้อยู่ภายใต้การบริหารของนายเตียสยาม บุตรชายของสมเด็จเตียบันทำให้สถานการณ์ซับซ้อนและเปราะบางอย่างยิ่ง ตามข้อมูลเชิงลึกระบุว่า นายเตียสยามถูกกดดันอย่างหนักว่าต้องเลือกระหว่างการปล่อยให้ธุรกิจถูกทำลายจากกระแสต่อต้าน หรือยอมสละแบรนด์ไทยเพื่อความอยู่รอด มีการกล่าวอ้างว่าพลเรือเอกเตียวิน น้องชายของสมเด็จเตียบัน และอดีตผู้บัญชาการทหารเรือ ซึ่งมีข่าวลือว่าพัวพันกับธุรกิจพลังงานในเงาดำเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการผลักดันให้หลานชายเปลี่ยนชื่อแบรนด์เป็นพีซ การกระทำดังกล่าวถูกมองว่าเป็นการนำบุตรชายของเตียบัน มาเป็นหมากในเกมการเมืองที่ตระกูลฮุนเป็นผู้กำหนด เพื่อแสดงให้เห็นว่าแม้แต่ธุรกิจในเครือข่ายของตระกูล ผู้กุมอำนาจกองทัพ ก็ยังต้องยอมสยบต่อกระแสที่ฝ่ายการเมืองสร้างขึ้น การตัดสินใจครั้งนี้ได้สร้างความขุ่นเคืองอย่างรุนแรง ให้กับสมเด็จเตียบัน ไม่ใช่เพียงเพราะความเสียหายทางธุรกิจ แต่ยังเป็นการเสียหน้า และเป็นการละเมิดสัญญาใจระหว่างสองตระกูล เป็นการแสดงให้เห็นว่าผลประโยชน์ของตระกูลเตีย สามารถถูกสังเวียนได้เพื่อเป้าประสงค์ทางการเมืองของตระกูลฮุน ผลกระทบและความท้าทายในยุคเปลี่ยนผ่าน ผลลัพธ์ที่ตามมาคือหายนะทางธุรกิจของแบรนด์พีซแม้จะเปลี่ยนชื่อเพื่อเอาใจกระแสชาตินิยม แต่ผู้บริโภคจำนวนมากยังคงขังขาและเลือกที่จะหันไปใช้บริการแบรนด์อื่น มีรายงานว่ายอดขายตกลงไปถึง 50%สะท้อนให้เห็นว่าการเมืองได้ทำลายความเชื่อมั่นทางธุรกิจลงอย่างสิ้นเชิง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง คือช่วงเปลี่ยนผ่านอำนาจจากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูก จากฮุนเซนสู่พลเอกฮุนมาเนต และจากเตียบัน สู่พลเอกเตียสยา บุตรชายอีกคนหนึ่งของเตียบัน ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่ แม้การส่งต่อตำแหน่งจะดูราบรื่น แต่เหตุการณ์แบนสินค้าไทยครั้งนี้ อาจเป็นการส่งสัญญาณจากฝ่ายฮุนว่า ดุลอำนาจในยุคใหม่จะไม่เหมือนเดิม เป็นการขีดเส้นใต้ว่าอำนาจทางการเมืองที่คุมอลและกลไกรัฐนั้น อยู่เหนืออำนาจทางการทหารและความมั่นคง บทสรุป อนาคตบนเส้นด้ายของพันธมิตร ฮุน และเตีย กรณีการแบนสินค้าไทย และชะตากรรมของปั๊มน้ำมันปตท จึงมากกว่าข้อพิพาททางการค้า แต่เป็นภาพสะท้อนการต่อสู้เชิงอำนาจที่ลึกซึ้ง ภายในกลุ่มผู้ปกครองของกัมพูชา มันคือการประลองกำลังระหว่างสองเสาหลักที่เคยค้ำจุนกันมานาน แม้รอยร้าวที่เกิดขึ้น อาจยังถูกซ่อนอยู่ใต้พรมแห่งความสัมพันธ์ทางการเมืองที่ดูแน่นแฟ้น แต่เปลวไฟที่ถูกจุดขึ้นครั้งนี้ ได้สร้างความเสียหายต่อความเชื่อไว้วางใจ และความสมดุลที่เป็นรากฐานของเสถียรภาพ คำถามสำคัญที่ต้องจับตาต่อไปคือสองตระกูลผู้ยิ่งใหญ่จะสามารถประสานรอยร้าวที่เกิดขึ้นนี้ได้หรือไม่ หรือนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการแยกทาง ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ทางการเมืองของกัมพูชาอย่างไรที่ไม่มีใครคาดคิด